เฮ้ยมึงเว้ย
ทำไมวะ
วันนี้เว้ย
ทำไมวะ
มึงจะซื้อทำไมวะไอ้เหี้ย
อ้าวไอสัตว์ก็กินมาม่าอยู่ผิดตรงไหนเนี่ย
มึงจะซื้อทำไมวะไอ้ที่ป่า
เออ ทำไมวันนี้มีอะไร
วันนี้เว้ย
ทำไมวะ
กูไปแอดไว้มาเว้ย
อะไรนะ
มึงจะซื้อทำไม ไอ้ชิบหาย
เอ้า กูผิดอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย โอ้ยกูไม่รู้จะพูดอะไรเลยเหี้ยมึงซื้อกู
มึงจะพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยอะไรแป๊ดไว้แป๊ดไว้แป๊ดท่าอะไรวะ
เออวันวันนี้กูไปแอดไว้มาเว้ย
อ๋อไปแอดไว้
เออ
แป๊ดไว้
อะไรมึงได้ยินว่าอะไรนะ
ได้ยินเป็นแป๊ดไว้แป๊ดไว้แป๊ดห่าอะไรวะ
แปด แปดอะไร นี่เว้ยกูไปกูไปแอดไว้มาเว้ย
เออเอาแอดไว้ทำไมวะ เออ
กูไปเจอไมค์ตัวหนึ่ง
เออทำไม
เขาบอกเจ้าของร้านบอกว่าเชี่ยน้องเฮ้ยเชี่ยน้องเฮ้ยน้องไม่ไม่นี่แม่งเสียงโคตรเทพเลยนะเว้ยถ้าลองเอาไปเล่นเกม
ทำไมวะ
โมบ้า เกมหนึ่งนี่แบบเสียงมึงดังทะลุโลกถึงอเมริกาเลยเว้ยเขาบอกเงี้ย
โอ้โห ใหม่เลยเหี้ยอะไรเนี่ยแม่ง
ไม่รู้ จะทรโขงหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยกูเลย
ทำไมวะ เออ
ตัดสินใจซื้อมาเว้ย
เออแล้วเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทดสอบให้ฟังเอาวะ
เออ
คือแป๊บนึงเว้ยกูจะดังอย่างนี้เว้ย
เออเออ
ไอ้เหี้ยแม่งพูดไม่ได้วะ
ทำไมพูดไม่ได้มึงมีความลับกับกูแค่เดี๋ยวนี้
เชี่ย ไมค์มันช็อตไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวปรับแป๊บ
อ่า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 
คือเขาบอกว่ามันเป็นเหี้ยอะไรที่แบบสุดยอดอะแบบไอ้เหี้ยในร้านแม่งเหลืออยู่อันเดียว
อืม หรอ
เออเพราะว่าแม่งรับมาอันเดียวเลยเหี้ย
มัน ทำไมมันรับมาอันเดียววะมันต้องมีเหี้ยอะไรแน่เลยเนี่ย
ไม่รู้ คือเสียงมันเป็นอย่างนี้เว้ย
ไอ้สัตว์ แทบพุ่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซื้อไมค์เหี้ยอะไรมาวะเนี่ย
โอ้โห ของกูสำลักมาม่าไอ้สัตว์
คือ เขาบอกว่ากูพูดกูสามารถพูดกับพวกมนุษย์ดาวอังคารได้เลยเว้ย
กูนี่สำลักมาม่าเลยเมื่อกี้นี้ดังปูดเลย
คือมันเป็นแบบ อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เป็นใหม่เหี้ยอะไรของมึงวะ ก๊อปไม้หรือเปล่า
อุ้ยเหี้ยปวดท้องเลย
โอ้โหแม่งเต็มโต๊ะคอมเลยฮะเมื่อกี้นี้
ใช่เลย
ไอ้จิ๊บหาย
ไอ้เต็มโต๊ะคอมนี่คือไมค์กูใช่ไหม
ใหม่หาอะไรมาม่ากูเนี่ย ไอ้เหี้ย
อย่าลืมนะอย่าลืมไปหาซื้อทำไมนะคุยกับมนุษย์ต่างดาวด้วยนะ
กู คุยมึงเอาไปคุยคนเดียวเถอะครับ อืม
โอ้ยเหี้ยปวดท้อง
เสียเวลาดื่มด่ำมาม่า
อย่าลืมนะสองร้อยเก้าเก้านะไหม มึงคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้เลยนะเว้ย
ไอสัตว์กูซื้อมาวันนี้กู ที่หายยังเฟลไม่หายเลยเนี่ย